สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาถอนกวักมรกตด่างจักรพรรดิที่เราเคยชำก้านในกระถางนี้นะ เวลาเราชำเราก็จะชำแบบว่ายัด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 เข้าไปในกระถางเลยค่ะทุกคน สังเกตว่าดินที่เราใช้ในการปลูกจะเป็นดินทรายปนดินร่วนนะคะ เพราะว่าที่บ้านของเราเนี่ยไม้หลักที่บ้านของเราก็คือไม้แย่ๆนะคะ ซึ่งต้องดูแลด้วยการใช้ดินที่เป็นดินธรรมชาติที่สุดไม่มีสารเร่งไม่ใส่ปุ๋ยเคมีทุกชนิดนะคะ ถ้าใส่ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้ไก่ ปุ๋ยขี้วัวประมาณนี้นะทุกคน แต่ห้ามใช้สารเคมี ดังนั้นเราก็เลยเอาต้นนี้ซึ่งเป็นก้านกวักมรกตด่างจักรพรรดินะคะ เอามาเสียบไว้ในกระถางนี้ เนี่ยทุกคนดู นี่คือดิน นี่คือหัว ใหญ่มาก ใครว่าดินไม่ดีเนี่ย โคตรดีเลย ไม่ต้องซื้อด้วยนะทุกคน นี่คือดินปลูกนะ ทุกคนที่เราปลูกกวักมรกตเห็นไหมไม่ต้องใส่ปุ๋ยเคมี ปลูกแบบธรรมชาติ หัวเขาก็ใหญ่เบ้อเร่อเทิ่มแบบนี้แหละ เนี่ย วันนี้เราจะส่งต้นนี้ ต้นนี้ และต้นนี้นะคะ ให้กับน้องสาวของเรา แต่ถ้าน้องสาวของเราจะรับอีกต้นนี้นะ เราก็ขายให้ในราคา 199 นะคะ ต้นนี้เราจะส่งให้คุณโชติกาที่อยู่กรุงเทพนะ มีต้นนี้ ต้นนี้ และต้นนี้ ส่วนต้นนี้ถ้าน้องรับ เราก็ขายให้ในราคา 199 นะ แต่ถ้าไม่รับ พี่ก็จะเอาไปใส่ในกระถาง เพื่อให้เขามีต้นลูกต่อไปนะคะ ส่วนต้นนี้เป็นว่านมหาโชคค่ะ ว่านมหาโชค ส่วนต้นนี้เป็นว่านสาวหลง ส่วนต้นนี้เป็นกวักมรกตดำด่างนะทุกคน เราเพิ่งชำได้ประมาณ2 สัปดาห์นะ ถ้าเพื่อนสนใจนะคะ ต้นนี้เราขายในราคา 399 บาทรวมส่งนะคะ ส่วนกลุ่มนี้เป็น กวักพระพุทธเจ้าหลวงที่อายุ 10 ปีแล้วนะคะกลุ่มนี้ และถ้าใครสนใจกวักมรกต ด่างเหลืองกระถางนี้เราขายในราคา 320 บาท ส่วนกระถางนี้นะเป็นกวักมรกต ด่างเหลืองนะคะ 350 บาท อันนี้เป็นด่างเลมอน ด่างเลมอนนะคะ 690 บาท ส่วนต้นนี้เป็นต้นแม่พันธุ์กวักมรกต ดำด่างที่น้อง ที่จังหวัดสมุทรปราการส่งมาให้นะ สังเกตว่า นี่คือดินปลูกที่น้องเขาให้มานะ น้องเขาเป็นคนสมัยใหม่ เขาอยากให้เรา เรียนรู้วิธีการใหม่ๆ ก็ดีเหมือนกันนะทุกคนเนาะ ดูแปลกใหม่ดีนะ ส่วนต้นนี้ไปแล้วนะ ไปที่ กรุงเทพมหานครนะคะเมื่อเช้า ส่วนต้นนี้คุณยายให้มานะทุกคน เราก็ไม่มั่นใจว่าเป็นกวักมรกตอะไร แต่ใบเขาแข็งมาก ใบแข็งมากๆเลย ส่วนต้นนี้เป็นกวักมรกต ด่างเหลืองแม่พันธุ์แบบสวยมาก ถ้าเพื่อนรับนะคะ เราก็ขายให้ในราคา 2,500 บาทนะ ส่วนต้นนี้เป็นกวักมรกต ด่างเลมอน ด่างเลมอน ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่ น้องงู เลื้อยเข้ามาตรงนี้แหละทุกคน ไม่รู้จะซ่อนอยู่ตรงไหนนะ ส่วนโซนนี้นะทุกคนเป็นโซน กวักมรกตแม่พันธุ์ดั้งเดิมของเรา เราจะปลูกไว้ข้างๆบ้านนะ อุ๊ย โยกไปโยกมาน่าจะ ถอนไปขายดีไหมเนี่ย ดูใบเขาด่างสวยมากเลยนะ ต้นนี้เอาไปขายได้นะเนี่ย เดี๋ยวอันนี้ก็ตัดตรงนี้เอาไปขายได้เลยนะ เอาไปแยกได้เลย เขาขึ้นมาแบบนี้เลยทุกคน ส่วนต้นนี้เป็นโบราณ กอนี้เป็นกอดั้งเดิมนะทุกคนนะ กอดั้งเดิม ไม่ได้ดูแลเพราะว่าอยู่ข้างบ้านนะ ช่วงนี้ไม้แย่ๆออกดอกเยอะมากเลย มันเป็นประกายดาว ทำไมอัดแน่นแบบนี้เนี่ย ทั้งไม้ใหญ่ๆทั้งประกายดาวทุกคนดู ตอนที่เราขยายพันธุ์เนี่ยเราก็เสียบอัดแบบนี้เลยทุกคน เราไม่ค่อยทนุถนอม แบบประคบประหงมนะทุกคน เขาก็เลยเกิดดีค่ะทุกคน